นะครับสวัสดีครับคุณโมล่าสุดนี้นะครับมีความคืบหน้านะครับจากคดีของน้องแตงโมนะครับเมื่อคืนนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยได้มีการ ออกมาไลฟ์สดและมีการอัปเดตสถานการณ์นะครับว่าในวันที่22 นี้นะครับคุณอัจฉริยะเองเนี่ยครับจะนะครับคุณอัจฉริยะคุณเอกราชนะครับแล้วก็คุณหมอธวัชชัยเนี่ยจะเดินทางไปที่สภ.นนทบุรีนะครับเพื่อ ไปคุณ หมอธวัชชัยเนี่ยไปในฐานะพยานในคดีที่คุณอัจฉริยะเองเนี่ยไปฟ้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาพเวลา 21.56 นะครับเรื่องของคุณแซนกับคุณกติกซึ่งแน่นอนครับก็ตอนนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับว่านะครับเรื่องดำเนินการไปแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์เรื่องของข้อมูลด้วยนะครับเรื่องของข้อมูลด้วยนะครับที่คุณอัจฉริยะได้อัปเดตไว้ก็คือเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับข้อมูลหรือเอกสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับที่คุณนี่มาเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกัน
ได้อาจารย์ปานเทพ ในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะครับ คดีของน้องแตงโมขณะนี้เรา ได้อาจารย์ปานเทพนะครับคัดเอกสารมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับประมาณอีกหลายพันแผ่นนะครับที่ยังคัดไม่เสร็จนะครับ ในเรื่องนี้ในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะ ผมก็มีพยานอีก2ปากก็คือ เอกราชนะครับกับคุณหมอธวัชชัยจะไปให้การ ในคดีที่ผมมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นายแซนกับ กติกกับพวกนะครับ ที่มีการ ใช้ภาพในเวลา 22.13 แล้วก็ 21.56 นะเป็นเท็จนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบพยานอยู่ ก็ขณะนี้สอบผมไปแล้วสอบเอกราชไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวันที่ 22 เนี่ยนะครับก็จะมีสอบเอกราชครั้งหนึ่งแล้วผมเองก็ไปให้การเพิ่มเติม เกี่ยวกับภาพในเวลา 22.13 แล้วก็คุณหมอธวัชชัยก็จะไปให้การเป็นพยาน ในส่วนของดีไอก็จะมีการออกหมายเรียก นะครับ พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีแตงโม ไปเป็นพยานในเรื่องของภาพ 22.13 แล้วก็ 21.56 นะครับ เรื่องนี้ยังไม่ได้จบเท่านี้นะครับ ขณะนี้เนี่ย เรามีการนำเอกสารที่ได้มาแล้วส่วนหนึ่ง ก็ในวันเดียวกันนะครับ ผมก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีอาญากับ เจ้าที่กรมเจ้าท่า ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน แล้วก็เบิกความเท็จต่อศาลซึ่งเป็นสาระสำคัญเรื่องของบาดแผลนะครับ คดีน้องแตงโมที่สภ.เมืองนนทบุรีเช่นเดียวกัน ในวันดังกล่าวเนี่ย ผมเองก็ นำตัวให้พนักงานสอบสวนนำตัวไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ในคดีที่อัยการดาวแจ้งความดำเนินคดีผมในข้อหาเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ข้อหาจิ๊บๆนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ให้การอย่างไร เพราะว่าจะไปให้การกันสู้ในชั้นศาลเลย ระหว่างอัยการดาวผมกับผมนะในที่ศาลจังหวัดนนทบุรี วันที่ 22 ก็นัดพนักงานสอบสวน 10 โมงแต่พบอัยการเสร็จก็กลับมาก็ให้ปากคำแล้วก็ตอนบ่ายก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นะครับกรมเจ้าท่าที่ ไม่ใช่เป็นหมอนะครับ มาให้ความเห็นเกี่ยวกับบาดแผลน้องแตงโมนะ ซึ่ง เจ้าที่กรมเจ้าท่าคนนี้ มีคุณพ่อเป็นตำรวจ นะครับประวัติก็คือมีคุณพ่อเป็นตำรวจ แล้วก็เราได้เช็คประวัติแล้วนะครับนะ ก็มีสายสัมพันธ์กับ เจ้าของอู่ NBC นะพวกกลุ่ม NBC ก็คือ นะครับ ที่ เป็นคนให้การต่อพนักงานสอบสวน ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาเดือนหน้านะครับ ทาง DSI ก็จะมี ผลสรุปนะครับ ว่ามีใครกระทำความผิดอย่างไรนะครับ ก็รอ DSI เขาแถลงข่าวในเดือนกันยายนแล้วกันนะครับ ว่าใครจะมีความผิดบ้างนะเท่าที่ผมทราบจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ก็รอนะครับว่าคดีแตงโมไม่ได้จบเท่านี้ แล้วก็ในเดือน ตุลาคมกับพฤศจิกายน ผมก็ต้องขึ้นศาลที่ศาลอาญาอีก2คดี แล้วก็ในคดีน้องแตงโมที่สู้กับตำรวจภาคหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ
อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับจากคุณอัจฉริยะนะครับที่ออกมาอัปเดตข้อมูลนะครับให้ฟังว่าวันที่ 22 นี้นะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับจะเดินทางไปที่สภ.นนทบุรีเพื่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็นะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยจะไปที่สภ.นนทบุรีช่วงเช้าเนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยจะเดินไปทางที่สภ.นนทบุรี แล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นนทบุรีเนี่ยพาไปที่อัยการนะเพื่อไปให้การกับอัยการ เพราะว่าทางนะครับ อัยการดาวเนี่ยนะครับมีการฟ้องดำเนินคดีคุณอัจฉริยะนะครับคุณอัจฉริยะก็ไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับไม่ให้การในชั้นอัยการขอไปต่อสู้ในชั้นศาลเลยนะครับแต่ก็ไม่ดีก็คือจะไปเพื่อให้ตำรวจเนี่ยไปส่งให้อัยการเลย แล้วก็ไม่มีการให้ข้อมูลอัยการเลย แล้วก็ไปบอกให้อัยการส่งฟ้องศาลเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะมานะครับดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าบางคนนะครับบางคนนะครับก็ย้ำ ว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าที่ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลนะครับและในวันที่ 22 เนี่ยนะครับคนที่จะมานะครับมา เป็นพยานเนี่ยก็มีทั้งคุณหมอธวัชชัยนะครับแล้วก็คุณเอกราชด้วยสวัสดีครับคุณพรสวรรค์นะครับคุณหมอธวัชชัยและคุณเอกราชด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการแจ้งบอกว่าประมาณเดือนกันยายนนะครับก็เดือนนี้เดือนสิงหาคมนะครับประมาณเดือนกันยายนเนี่ย DSI อาจจะมีการแถลงข่าวนะครับอาจจะนะครับย้ำนะครับว่าอาจจะมีการแถลงข่าว แล้วก็แถลงบทสรุปว่าใครที่กระทำความผิดบ้าง แล้วก็อาจจะออกมีการออกหมายเรียกหรือเปล่าออกหมายจับหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องรอติดตามนะครับในอันนี้คือตามที่คุณอัจฉริยะนะครับออกมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลักฐานในข้อมูลต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนอัยการฟ้องประชาชนตำรวจก็ฟ้องประชาชนลุงอัดสู้ๆอัยการก็ฟ้องประชาชนตำรวจก็ฟ้องประชาชนก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับการทำงานทุกอย่างเนี่ยถ้ามันตรงไปตรงมาโปร่งใสชัดเจนนะครับประชาชนคงไม่มาตั้งคำถามนะครับแต่พอตอนนี้ประชาชนมาตั้งคำถามประชาชนมาตรวจสอบมาอะไรก็กลายเป็นว่านะครับใช้นะครับกฎหมายในการที่ฟ้องประชาชนก็ลองดูครับก็คงจะต้องสู้กันไปเพราะลุงอัดเองนะครับก็มีการโดนฟ้องในเรื่องเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมเนี่ยมาอยู่หลายคดีแล้วนะครับแน่นอนครับว่านะครับก็วันเดือนเห็นว่าเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกานะครับก็ต้องไปขึ้นศาลอีกนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการฟ้องไปแล้วก็คุณหมอคนสวยฟ้องไปอันนี้ก็ว่ากันไปครับตามนั้นแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับคดีหลักนะครับที่กระเดียวกันเนี่ยคดีประมาทนะครับทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยศาลก็ตามที่เราทราบเนี่ยศาลคือยกฟ้องทั้ง3คนนะครับเพราะว่า3คนเขาไม่ได้มีความผิดอยู่แล้วนะครับเขาเป็นแค่ผู้โดยสารในเรือมันจะประมาทไปได้ยังไงอันนี้เราเข้าใจได้อันนี้นะครับบอกได้เลยไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลย ชอบรายการนี้ครับฟังทุกวันโดยเฉพาะคดีแตงโมครับขอบคุณมากครับนะเพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับว่าวันนี้นะครับ <coughs> คดีของแตงโมส่วนจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์เนี่ยก็คงจะต้องรอเอกสารเพราะคุณแม่เองได้เอกสารมาเพียงแค่ ครึ่งเดียวนะครับยังไม่ครบนะครับแล้วก็จากดูข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีเอกสารที่ขาดหายไปเอกสารที่ยังไม่ครบนะครับเอกสารที่เหมือนกับกระโดดข้ามนะครับแล้วก็แผ่นซีดีเนี่ยก็เป็นแผ่นซีดีที่ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเสียหายใช้การไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรก็คงจะต้องรอติดตามครับรอติดตามครับสำหรับเรื่องของคดีของน้องแตงโมนะครับก็อย่างที่บอกว่าแล้วมันจะมีคดีตามมาอีกอย่างที่ผมบอกแล้วว่า หนึ่งมันมีทั้งเจ้าหน้าที่นะฟ้องคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะจะฟ้องกลับซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องไปดูเอกสารหลักฐานต่างๆว่าใครมีใครกระทำความผิดแบบไหนทำความผิดอย่างไรอะไรแบบไหนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็บอกโอ๊ยนะครับมันเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอัจฉริยะเองนะครับก็ต้องนะครับรอบคอบเพราะเวลาที่โดนฟ้องดำเนินคดีเนี่ยคุณอาจเป็นคนดำเนินฟ้องไม่ใช่พวกเราเป็นคนดำเนินฟ้องเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรเราเป็นผู้ชมเนี่ยนะครับไม่ต้องไปโอ๊ยร้อนใจไม่ต้องไปนี่หรอกครับถ้าอยากจะติดตามก็ติดตามถ้าไม่อยากจะติดตามก็ไม่จำเป็นต้องติดตามก็แล้วแต่เลยครับไม่ต้องมาบอกอุ้ยทำไมไม่จัดการสักทีอะไรไม่จัดการสักทีนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาถามผมนะครับโอ้โหพูดมาเรื่องนี้เราได้ประโยชน์อะไรนะครับผมก็ต้องบอกว่า จะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์อะไรถามคำเดียวเลยคนถามผมอะสารแนอะไรกับผมด้วย <laughs> ผมจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์นะครับคนถามนะครับว่าผมได้ประโยชน์อะไรเนี่ย ผมถามคำเดียวแล้วคุณสนแน่อะไรกับผมด้วย ฮะมาเรื่องของผมนะครับผมจะพูดเรื่องอะไรหรือไม่พูดเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของผมแค่นี้เองง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณอยากจะติดตามก็ติดตามไม่อยากติดตามก็พี่เอกซีดีเสียเราสามารถกู้คืนได้ไหมคะไม่ได้ครับคุณน้ำนะครับแต่ขอใหม่ได้ครับนะครับเราขอใหม่ได้ครับโดยแจ้งความประสงค์ว่าเราโดยแจ้งไปว่านะแผ่นซีดีที่เราได้รับมาทั้งหมดเนี่ยเสียหายไม่สามารถเข้าดูได้ขอชุดใหม่ ขอชุดใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำชุดใหม่ให้กับเรา นะครับแต่ถามว่าไปกู้คืนได้ไหมมันกู้คืนไม่ได้ครับแต่สามารถที่จะไปขอต้นฉบับใหม่ได้ครับเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับหรือทางศาลเนี่ยเขาต้องมีต้นฉบับอยู่แล้ว เขาต้องมีต้นฉบับอยู่แล้วเมื่อเราไปขอบอกว่าเนี่ย <coughs> เราไม่สามารถที่จะเปิดได้อะไรได้ต้องให้เขาทำการก๊อปปี้ให้ใหม่อะไรให้ใหม่ทั้งหมดสามารถทำได้ครับ แต่ <coughs> กู้คืนแต่แผ่นซีดีนั้นนะกู้คืนไม่ได้ครับเพราะเราไม่รู้ว่า คำว่าเสียเนี่ยเสียจากอะไร เสียจากการที่ไม่ได้ก๊อปปี้มาให้เลยหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะเราไม่รู้ว่าเสียจากอะไรแต่เราสามารถขอใหม่ได้นะครับโดยให้เจ้าหน้าที่เขาสามารถสำรองข้อมูลให้กับเราใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานี่กันวันนี้ก็วันที่19นะครับอีก3วัน อีก3วันก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับที่คุณหมอธวัชชัยจะเดินทางไป ที่สภ.นนทบุรีในฐานะพยานนะครับในฐานะพยาน ได้ความรู้ทางคดีเป็นประโยชน์รู้เท่าทันคนเจ้าเล่ห์นะครับที่เอารัดเอาเปรียบนะครับส่วนคุณเอกราชเนี่ยเคยไปแล้ว1รอบนะครับเคยไปแล้ว1รอบและคุณเอกราชเนี่ยจะไปให้เพิ่มเติมนะครับจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมและที่สำคัญคุณอัจฉริยะก็เคยไปแล้วคุณอัจฉริยะก็จะไปให้เพิ่มเติมและเมื่อกี้เห็นคุณอัจฉริยะบอกว่าจะมีภาพเกี่ยวกับเวลา 22.13 อีกด้วย เพราะอันเก่าเนี่ยที่คุณอัจฉริยะไปดำเนินการเนี่ยเป็นภาพเวลา 21.56 นะครับ 21.56 ซึ่งแน่นอนครับวันที่อันนี้ปุ๊บก็จะเป็นภาพเวลา 22.13 ด้วยนะเป็นเวลา 22.13 ด้วยก็คงต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้แล้วเป็นไงแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีเรียกนะครับพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมเนี่ยนะไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยก็ทั้งคงจะทั้งสองภาพนะครับเวลา 21.56 กับเวลา 21.23 แล้วคุณอัจฉริยะก็จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่นะครับของกรมเจ้าท่าอันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแล้วก็คุณอัจฉริยะก็ยังมีการทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า เดือนกันยายน <coughs> เนี่ย DSI อาจจะมีการแถลงข่าวย้ำนะครับอาจจะมีการแถลงข่าวนะครับเรื่องของสรุปนะครับว่ามีใครถูกดำเนินคดีด้วยบ้างใครดำเนินคดียังไงอะไรยังไงเป็นแบบไหนก็คงต้องรอติดตามกันในคดีของน้องแตงโมก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีนี้นะครับเป็นคดีที่หลายๆคนให้ความสนใจและยังไม่ได้คำตอบและยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนก็คงจะต้อง ตรวจสอบกันไปดูแลกันไปนะครับแล้วก็ติดตามกันไปนะครับแล้วก็ดูว่าวันนี้คดีที่คุณอัจฉริยะโดนฟ้องเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณอัจฉริยะจะสู้ได้ไหม รอได้ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ็มคดีที่คุณอัจฉริยะโดนฟ้องเนี่ยคุณอัจฉริยะจะสู้ได้ไหมและคดีที่จำได้ไหมครับ24ตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะตอนนี้ยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาอุทธรณ์ถ้าเกิดสมมติอุทธรณ์แล้วนะครับทางศาลอุทธรณ์เนี่ยยืนว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่คุณอัจฉริยะจะฟ้องกลับอีกไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าคุณอัจฉริยะฟ้องกลับแน่นอนอยู่แล้วแต่เพียงแค่รอขบวนการนะครับของศาลอุทธรณ์ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้สิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์นะครับในการอุทธรณ์เพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษายกฟ้องให้คุณอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้มีการกระทำความผิดก็คือไม่ได้หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็สามารถอุทธรณ์ได้ต่ออันนี้ก็เป็นขบวนการทางกฎหมายก็คงต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงและผลบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามกันครับอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ของคดีของน้องแตงโมให้ทุกคนได้รับทราบและได้รับฟังกันนะครับก็คงต้องรอนะครับว่าวันที่22นี้นะครับจะมี ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแล้วสุดท้ายแล้วคุณอัจฉริยะนะครับจะไปฟ้องนะครับในภาพเยีย 21.13 แล้วก็ไปฟ้องเกี่ยวกับเรื่องของกรมเจ้าท่ายังไงอีกหรือเปล่าก็อยู่ที่คุณอัจฉริยะครับอ่ะโอเค <coughs> แล้ววันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัญหาชายแดนตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องล้อมรั้วอย่างจริงจังแล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ตรงบริเวณสระแก้วนะครับสวัสดีครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยมีการพานะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดูนะครับฐานเขมรฐานกัมพูชาก็ออกมาป่วนโอ้โหออกมาโวยวายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับก็ยังเอาชาวบ้านเอาเด็กเอาคนพิการออกมาตะโกนด่านะครับฐานไทยโอนด่าประเทศไทยผมถึงได้บอกว่าวันนี้ มันแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าพวกเขมรเนี่ย นะครับมันคบไม่ได้เขมรมันไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไป ดีด้วยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุยนะครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องลุยก็คือสร้างกำแพงไปเลยนะครับตรงไหนที่เป็นปัญหาก็สร้างด่วนอย่างด่วนเลย <coughs> นะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ฟังตรงนี้ครับ
แต่องค์ของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมผมชัดๆนะผมก็ได้รับได้ของไทย ของผมเนี่ยที่นายอมแต่ไม่ให้ทำมาถึงรู้น้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรตามที่ผมมาเป็น ไม่คุยที่นู่นอยู่ ใครก็เข้าได้นะ ทำไมพื้นที่นี้มันไม่ได้พื้นที่ของผมเนี่ยผมมีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ย ลูกหลานมาตั้งนานแล้วเราหัวไปแล้ว
ไม่อายทหารอาเซียนเลย
เพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรความสันติของประเทศ ใครก็เข้าได้นะ พื้นที่นี้มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านลุกล้ำมาตั้งนานแล้วเราก็หัวไปแล้ว แล้วก็พูดความว่าเป็น นะ ผมว่านี่บ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ ประชาชนผมก็มานานแล้วมาอยู่ที่นี่นานแล้ว บ้าน ผมนานแล้ว
มันบ้าโวยวายพี่ใช่
ผมฟังได้ ผมให้ ผมสภาพแต่ฟังพี่ไม่ฟังผมเลย ผมบอกแล้วครับไม่ให้ขึ้นนู้นไม่ให้พูดถึงนู้น บอกแค่นี้เลย กำลังพี่กับให้ไปการ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ นะครับที่ทหารเขมรโวยวายเนี่ยนะครับมีการเขาเรียกว่า มีคณะผู้สังเกตการณ์นะครับของสหประชาชาติเนี่ยคือมีคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยลงพื้นที่โดยไทยเป็นคนพาไป แล้วทางเขมรออกมาโวยวายอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับเขาเห็นหมดครับว่าเนี่ยทหารเขมรโวยวายไม่ดู4ดู8เสียงดังต่อหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวอาเซียนขณะลงพื้นที่ช่องอานม้าอนุสาวรีย์ตาอมเจอทหารไทยนะครับสอนมารยาทจนหน้าจ่อยนะครับก็คือนะครับเนี่ย เป็น จุดให้เราเห็นเลยว่าทหารเขมรนะครับสันดานมันเป็นยังไงนิสัยมันเป็นยังไงวันนี้นะครับเชิญคณะสังเกตการณ์นะครับอาเซียนลงไปแล้วมันทำแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนเขาคงจะเห็นแล้วนะครับแล้วมันอ้างหน้าด้านๆว่าตรงนั้นนะครับเป็นประชาชนชาวกัมพูชาไปอยู่ มึงเข้าไปบุกรุกเอาไว้ต้องกี่สิบปีแล้วตอนที่เขาให้มึงมาอยู่นะเพราะพวกมึงเนี่ยนะครับ หนีตาย นะครับหนีตายตอนเขมรแดงแล้วให้มึงไปอาศัยอยู่แต่ตอนนี้มึงขับไปยึด มึงยังหน้าด้านหน้าไม่อายขนาดนี้นะครับ ต้องเอารถฉีดน้ำฉีดไล่คนไทยที่ชุมนุมไปให้ชายแดนสักคันนะครับ ชาวบ้านเขมรเข้ามาฉีดไล่เลยเนาะ นั่นแหละครับ อันนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่านะครับพวกมันนะครับเป็นยังไงสันดานมันเป็นไง และที่สำคัญคืออะไรครับไปให้กับอะไรอ่ะ ให้อยู่ชั่วคราวด้วยเหตุผลมนุษยธรรมแล้วดูพวกมันทำยึดเลยก็นั่นแหละครับ คือให้อยู่เนี่ยด้วยเหตุผลมนุษยธรรมผมถึงได้บอกว่าตอนเนี้ยอย่ามาอ้างเรื่องมนุษยธรรมแล้ว เพราะอะไรครับพวกเขมรมันไม่มี ให้มันอยู่ด้วยมนุษยธรรมช่วยเหลือมัน สุดท้ายมันกลับมายึดแผ่นดินไทยอย่างชัดเจนอะไรชัดเจน นี่คือสิ่งที่พวกมันทำแล้วผมถามได้เลยครับวันนี้จะไปคบค้ากับสมาคมมันอีกเหรอ อะไรเนี่ย ทหารกัมพูชาล้มป่วยปริศนา นะแนวหน้าหลายรายดับดิ้นญาติสุดเศร้าลูกต้องขุนหลบต้องขุดหลุมฝังพ่อเพราะชีวิตพ่อมีค่าแค่ปกป้องประเทศ ดีด้วยแล้วนะครับรามปามใช่อะไรเนี่ย สืบเนื่องมาจากขณะนี้นะครับกำลังเกิดกระแสสะเทือนใจหลังมีข่าวว่าทหารกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่ที่แนวหน้าล้มป่วยเป็นจำนวนมากโดยไม่ทราบสาเหตุอาการที่พบคือไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวเจ็บปวดตามข้อและบางรายถึงขั้นชักหมดสติต้องใช้ถังออกซิเจนช่วยหายใจล่าสุดนะครับเพจอาร์มี่ได้เผยแพร่ภาพคลิปที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้พบเห็นโดยคลิปดังกล่าวเป็นหลุมศพที่เตรียมไว้เพื่อฝังร่างของพ่อซึ่งเป็นทหารที่เสียชีวิตจากอาการป่วยโดยมีข้อความประกอบว่าชีวิตพ่อมีแค่นี้ปกป้องประเทศชาติแต่สุดท้ายไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม้แต่ผู้ที่เคยตามถ่ายทหารก็ไม่มา หลังคลิปถูกเผยแพร่ไปได้มีชาวเน็ตไทยจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิอย่างน้อยยังได้ศพกลับบ้านยุคเขมรแดงที่คนตายหลายล้านไม่ได้ถูกยิงทั้งหมดแต่เพราะเจ็บป่วยในการรักษานี่แหละนะครับคือชีวิตจริงไม่ใช่การละครกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวสะท้อนนะครับความหดหู่ต่อชะตากรรมของทหารกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับโรคปริศนา โดยไร้การดูแลที่เหมาะสมขณะเดียวกันยังเป็นประเด็นที่ถูกตีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์การเมืองและการบริหารจัดการในประเทศกัมพูชาอย่างกว้างขวางนะครับไร้ค่าตามระเบียบทหาร นิสัยเด่นของทหารเขมรคือความทรยศอันนี้นะครับคือยึดเด่น ทหารเขมรเปลี่ยนป่วยเป็นโรคอะไรถ้าเป็นเพจอาร์มี่ แอปมานี่น่าจะเป็นข่าวจริงค่ะไม่เฟกคือป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ยนะคงให้คำตอบไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีการตรวจมันไม่มีการอะไรปล่อยตาย นะปล่อยตายตามยถากรรม นะครับก็ผมถึงได้บอกไงถามว่าเฮ้ยสงสารไหมสงสารนะ แต่ก็สมน้ำหน้าเหตุผลเพราะอะไรมึงไม่รู้จักใช้สมองนะครับมึงมีผู้นำแบบนี้แล้วมึงไม่ลุกขึ้นมาสู้มึงมีผู้นำแบบนี้แล้วมึงยอม ก็สมควรแล้ว ถูกต้องไหม แต่ทางไทยคงไม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะครับจะช่วยเหลือยังไงได้ให้อเมริกากับมาเลเซียไปช่วยสิ <laughs> ก็ใช่กับคุณเอกนะเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ สงสารไหมสงสารในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันแต่มึงไม่มีสมองเองอะ มึงมีผู้นำแบบนี้มึงยังช่วยผู้นำมึงยังออกมาด่าคนไทยอยากออกมาด่าประเทศไทยนะให้เด็กออกมาด่าตะโกนด่าอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับ ฮะสมเพศมากกว่า โรคร้ายที่เป็นโชคร้ายที่เป็นเขมร นักล่าพิชิตไพรีทัพฟ้าโชว์ศักยภาพของเครื่องบินโจมตี F-7 นะครับพร้อมเสิร์ฟไข่เบอร์0ถึงปากพวกรุกรานประเทศไทย ป่วยก็ป่วยนะครับ ยอดก่อตามกรรมใช่ นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้
เซียมเหรอ ไอที่ตรงนั้นเหรอเป็นอะไรนะเป็นที่ดินของเซียมเหรอใช่มั้ง พี่สาวฉันพูดดีๆนะไม่ต้องคืนกูกับมึงเป็นภาษาไทย พูดไทยเป็นผู้ดีหน่อย เนี่ยฉันเนี่ยอุตส่าห์พูดเป็นภาษาไทยพูดยังเพราะเลยแต่คุณน่ะพูดภาษาไทยไม่เพราะ ทำไม่เหมือนเป็นคนไทยเลยนะพูดจาแบบบ้านนอกไพร่มากเลยค่ะแล้วก็ถ้า ยังไม่ชัดเจนโอเคยังไม่เชื่อถ้าทหารไทยมารุกรานประเทศกัมพูชาที่ที่ดินของกัมพูชาที่ประชากรกำลังจะอยู่เนี่ย มาดูลงมาดูอย่าได้แบบปาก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 อยู่กับที่นะมันไม่ถูกต้องกัมพูชาก็อู้ก็แห่กันไปดูว่าเนี่ยมีอีกที่ขโมยมาขโมย
ถามหน่อยครับ มึงบอกว่าเป็นแผ่นดินของมึง มึงบอกว่ามึงเป็นแผ่นดินของมึงนะครับมึงมีปัญญาเข้ามาเอาไหมล่ะ ฮะอีเขมร ถามหน่อยฮะอีเขมร มึงบอกมึงเป็นแผ่นดินของมึง มึงมีปัญญาเข้ามาหรือเปล่าล่ะเก่งจริงเข้ามาสินะ คราวที่แล้ว มึงตายไปเท่าไหร่ ศพมึงยังไม่ได้เก็บกลับไปเลยมึงยังจะปากดีอีกเหรอมึงบอกเป็นของมึงตรงที่มีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยตรงช่องอานม้าเนี่ยนะครับตรงสระแก้วเนี่ยที่มีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับมึงบอกเป็นของมึงมึงเข้ามาดิ นะมึงเข้ามาทหารไทยจะได้จัดให้อย่างสาสมอย่าดีตาปาก นะ ประชาชนเขมรที่เข้ามาอยู่คงไม่มีที่กินนะเป็นของตัวเองยังจะยึดที่อื่นที่เขตฝังโอ้ยประชาชนเขมรจะตาสว่างกี่โมงเอานางไปที่ชายแดนจะได้ซึ้งกล้าไปหรือเปล่า มันก็ปากดีอย่างนั้นแหละ นะ <coughs> ครอบครัวมันญาติมันพี่น้องเขาตายหาไปเท่าไหร่แล้วไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์เขมรพวกเนี้ย มันเคยคิดไหมมันเคยสนใจไหม นะทำแต่คอนเทนต์ นะเสร็จแล้วไงเขาตายจบกูทำคอนเทนต์กูได้เงินแล้วกูได้ยอดแล้ว นี่แหละครับอินฟลูเอนเซอร์ของเขมร นะที่หาแต่ผลประโยชน์ ไม่เคยคิดถึงนะ ถ้าแน่จริงนะ เข้ามาเลยลวดหนามเข้ามาเลยเก่งจริงหรือลวดหนาม เก่งจริงหรือลวดหนาม นะอีเหม็น อีเหม็นนะอีเหม็น นะเก่งจริงมึงบอกทหารมึงหรือลวดหนามสิ มึงจะได้รู้ ว่านรกอยู่ตรงไหน เก่งจริงมึงพาประชาชนมึงไปรู้เรื่องลวดหนามสิมึงจะได้รู้ว่านรกอยู่ตรงไหนกล้าหรือเปล่าล่ะ ฮะกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า ถ้ากล้าก็เข้ามา อยากเห็น เก่งจริงเปิดมาสักนัดดิ เก่งจริงเปิดเข้ามาอย่าเห่าอย่าหอนเพราะตอนนี้นะครับเห็นดีแต่เห่าดีแต่หอน ฮะ ทหารกล้าโผล่หัวไหมนะเอาใครครับเอาเด็กเอาคนพิการเอาผู้หญิงเอาคนแก่ทหารอยู่ที่ไหนหลบอยู่ชายกระโปรงเหรอ ฮะทหารเขมรน่ะหลบอยู่ชายกระโปรงเหรอทหารเขมรน่ะกล้าโผล่หัวขึ้นมาไหมล่ะเก่งจริงเอามาดิเก่งจริงลุยเลย อยากเห็นเหมือนกัน ทักทายสวัสดีครับ ปลอมเป็นลิงสอดแนมปีนต้นไม้เช็คความเคลื่อนไหวทหารไทยอุ้ย เขาเอาแสลนกั้นนะครับเขาเอาแสลนกั้นนะครับโอ้โหปีนต้นไม้ขึ้นไปสอดแนมโถมีปัญญาทำได้แค่นั้นลุกเลยลุกเลยหรือ